สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเพื่อนกันคอมพิวเตอร์นะครับ พบกับผมอีกคลิปหนึ่งนะครับ หลังจากที่ผมได้มีการแนะนำการใช้มือถือถ่ายคลิปวิดีโอตัดต่อวิดีโอด้วยมือถือแล้วก็เอาไปสำหรับลง YouTube ลง Reels ลง TikTok อะไรก็ตามนะครับ ก็เจอปัญหานะครับ หลายๆคนก็จะเจอปัญหาแตกต่างกันไปนะครับ อย่างที่เจอก็คือเรื่องของความร้อนกับมือถือนะครับ เรื่อง memory น้อยนะครับ แล้วก็เรื่องของที่มีพวกสายโทรศัพท์เข้าเสียงไลน์เสียง Messenger เสียงเตือนต่างๆนะครับทำให้งานถ่ายด้วยมือถือมันอาจจะมีข้อจำกัดนะครับ คราวนี้ผมก็เลยมานั่งคิดว่า เออ จะทำยังไงดีนะครับ ก็เลยไปมองไว้ที่ว่าเอ่อ Action Cam นะครับ ก็เรียกว่าเหมือนพวก GoPro ดี เจ ไอ นะครับ ส่วนตัวนี้เลยนะครับ นี่ที่ผมไปจับมานะครับ ก็คือ Insta Insta สามร้อยหกสิบ Go สาม นะครับ Insta สามร้อยหกสิบ Go สาม เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงสเปคคร่าวๆ แล้วก็เหตุผลของการเลือกซื้อตัวนี้มานะครับ แล้วก็สุดท้ายก็จะมีเรื่องของการการลองถ่ายเขาเรียกว่าทดลองถ่ายก็จะมีแบบ footage เอามาต่อกันนะครับ ดูว่าเป็นยังไงนะครับ คุณภาพของวิดีโอเป็นยังไงบ้างนะครับ เป็นคร่าวๆนะครับ ส่วนรายละเอียดแบบลึกๆเลยเนี่ยครับ ก็ต้องไปดูคนที่เขาเป็นอินฟลูเอนเซอร์แล้วก็คนที่เขารีวิวแบบว่าลงลึกถึงรายละเอียดทางเทคนิคเลยนะครับ อันนั้นก็ไปหาดูได้นะครับ ส่วนเราจะมาพูดถึงว่าเหตุผลของการใช้งาน เหตุผลของการเลือกซื้อนะครับ แล้วเอาไปแนะนำให้กับคนที่จะใช้งานเนี่ยใช้ได้ไหมนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาดูกันนะครับว่า Insta สามหกศูนย์ เนี่ย Go สาม เนี่ยมันเป็นยังไงบ้างนะครับ นะฮะเดี๋ยวเราเข้ามาดูกันใกล้ๆเลยนะครับว่าเป็นอย่างไรนะครับว่ามีอะไรรายละเอียดอะไรบ้างนะในกล่องนะครับ รวมถึงสเปคด้วยนะครับ เอาละครับ เราก็มาดูกันเลยนะครับ ในกล่องมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของนี่ครับ ตัวนี้เขาเรียกว่านะครับ Action Pod นะครับ เป็นทั้งแบตเตอรี่ Memory อยู่ในนี้นะครับ แล้วก็รวมทั้ง แอล อี ดี ด้านหลังที่สามารถพับนะครับ ออกมาได้แบบนี้นะครับ นี่สามารถเซลฟี่ได้นะครับ ส่วนตัวกล้องเนี่ยจะเป็นแบบนี้นะครับ ขนาดเท่าหัวนิ้วโป้งมือเรานะครับ นี่ตัวนี้นะครับ เขาจะอยู่ในลักษณะแบบนี้นะครับ นี่นี่คือนี่คือส่วนของตัวกล้อง แล้วก็จะมีปุ่ม power แล้วก็ Quick Action ก็คือ Quick ที่ว่าปุ่มถ่ายเร็วนะครับ ปุ่มนี่ปุ่มบันทึกนะครับ ด้านนี้ก็จะมี ยู เอส บี Type C สำหรับชาร์จ แล้วก็มีปุ่มล็อก นี่ล็อกตัวกล้อง ตัวเลนนะครับ กดแล้วก็ค่อยๆดึงมานะครับ มันเป็นมันเป็นแมกเนตหรือว่าแม่เหล็กนั่นเอง ส่วนเลนก็จะมีตัวนี้เขาเรียกว่าเป็น lens guard มาให้ด้วยนะครับ ด้านล่างก็จะเป็นตัวสำหรับล็อก อ่าล็อกตัวเขาจะมีรายละเอียดของเขาก็ในกล่องก็จะมีนี่สาย ยู เอส บี นะครับ สาย ยู เอส บี แล้วก็มาต่อกันด้วยอะไรดี อ่าตัวนี้ขายึดเขาเรียกว่าขายึดเนี่ยก็คือนี่เลยครับ ขายึดแบบนี้นะครับ สามารถต่อเข้ากับขา นี่ผมมีอุปกรณ์ของเก่าอยู่สมัยตอนใช้ GoPro เราก็มายึดอย่างนี้นะครับ อ่านี่ครับเดี๋ยวออกก่อนนะครับ มันก็ทำให้เรานี่สามารถถือเซลฟี่ได้นะครับ ถ่าย Log ได้นะครับ นี่คือในส่วนของขากดออก อ่า โอเค แล้วก็จะมีตัวนี้ครับเขาเรียกว่าเอาไว้สำหรับแขวนแล้วก็ติดตัวกล้องนะครับ ไม่ต้องอันนี้เลยก็อย่างนี้ก็ได้ครับ ติดอย่างนี้เลยครับ มันก็จะอยู่ หรือเอากล้องเอาเอากล้องออกมานะครับ เอาตัวกล้องออกมานะครับ ครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ติดเข้าไปอ่าแขวนนะครับ นี่ เดี๋ยวผมแขวนให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ ว่าเวลาเราติดแล้วเป็นยังไงนะครับ อุปกรณ์อีกชิ้นหนึ่งก็คือตัวนี้ครับไว้สำหรับติดภายในรถนะครับ สามารถตรงนี้เสร็จแล้วเอาหัวต่อตัวนี้นะครับ ขาตัวนี้นะครับ ยึดนะเป็น pod เรียกว่าเป็น tripod นะยึดติดตรงนี้แล้วก็ตั้งที่หน้ารถนะครับ แล้วก็ยึดตัวนี้อีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็อุปกรณ์อีกชิ้นหนึ่งก็จะเป็นตัวนี้ที่เขาไว้สำหรับติดที่ตัวหมวกแก๊ปหรือว่าจะเป็นติดที่ตัวเป้สะพายก็ได้ครับในเวลาที่เราเดินถ่าย Log นะครับอ่านะครับประมาณนี้ภายในกล่องก็จะมีประมาณนี้นะรวมถึงคู่มืออะไรต่างๆ ที่อยู่ด้านในด้านล่างนะครับในกล่องก็จะมีประมาณนี้นะครับ ก็พร้อมกับคู่มือนะฮะโอเคโอเค คราวนี้เดี๋ยวเราก็จะไปดูในเรื่องของเลนนะครับ ตัวเลนของเขาเนี่ยเป็นเอ่อถ่ายเป็นเลนเขาเรียกว่าเลนวายเนี่ยถ่ายได้สามระดับนะครับเขาเรียกว่าแตะเลยนะครับ Ultra นะครับ มี Ultra มี Action มีเอ่อ Linear นะครับ ตัวฟังก์ชันในการตั้งค่านะครับ ส่วนของแบตเตอรี่ที่อยู่ในตัว Action Pod นี้จะสามารถถ่ายได้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามชั่วโมงเอ้ยนะเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสามนาทีนะ โอ้ชั่วโมงมันเยอะไป อ่า เป็นนาทีนะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม นาทีนะฮะ แล้วก็ส่วนตัวนี้เนี่ยถ่ายได้อยู่ประมาณสัก เอ่อเขาบอกประมาณ สี่สิบห้า นาทีนะครับ ตัวนี้ถ้ามันไม่มีแบตเตอรี่มันชาร์จผ่านตัว Action Pod นะครับ นะฮะ ส่วนเอ่อ รายละเอียดภายในอ่า Memory นะครับ มีทั้งหมดเนี่ยสามตัวเลือกด้วยกันนะครับ Memory เนี่ยสามสิบสองจิกนะครับ หกสิบสี่จิกและหนึ่งร้อยยี่สิบแปดจิกนะครับ Memory ภายในตัวนะครับคือไม่ต้องใช้ตัว การ์ดนะครับเขาเรียกว่า Memory Card เอส ดี card Micro เอส ดี ไม่ได้ใช้นะครับเขาก็จะมี Memory อยู่ในตัวเลยนะครับ ก็ ลดปัญหาเรื่องความเสี่ยงที่ว่า Memory เสียหรืออะไรประมาณนี้นะครับ จะอยู่ในตัว แล้วก็เวลาเรา transfer เราก็ใช้สาย ยู เอส บี เนี่ยนะครับ เอาออกนะครับ เอาเอาวิดีโอออก เอาคลิปออกนะครับ นะฮะ ส่วน ในเรื่องของ สเปคไปหมดแล้วนะคะ มีอะไรอีกนะครับ การชาร์จแบตเตอรี่ก็ถ่าย ชาร์จผ่านในตัวนี้เลยนะครับ สายนะครับ อะไรผ่านในตัว power bank ก็ได้นะครับ ก็ง่ายๆ แล้วก็ที่สำคัญก็คือเรื่องของการถ่ายเนี่ยครับวิดีโอเนี่ย วิดีโอเนี่ยจะถ่ายเป็น เอามีบาง ก็อีก ได้สามระดับด้วยกันก็คือว่าเป็น Full เอช ดี หนึ่งพันแปดสิบ พี หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ พี แล้วก็ สองจุดเจ็ด เค นะครับ สองจุดเจ็ด เค นะครับ แล้วก็ frame rate เนี่ย ถ้า หนึ่งพันแปดสิบ พี เนี่ย Full High Def เนี่ยเขาจะได้ที่ ห้าสิบ frame rate นะครับ ไปสุดที่ ห้าสิบ frame rate ส่วน หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ พี เนี่ยสูงสุดที่ ห้าสิบ เหมือนกันนะครับ frame rate นะ ส่วนเอ่อ สองจุดเจ็ด เค เนี่ย frame rate สูงสุดอยู่ที่ สามสิบ นะครับ สามสิบ นะฮะ ส่วนอัตราเขาเรียกว่าการตั้งถ่ายเนี่ยเขาจะมีสอง เอ่อทั้งตาถ่ายตั้งเขาเรียกว่าถ่ายแบบแนวตั้งและแนวนอนนะครับ ได้หมดนะครับ เวลาวิดีโอที่เราได้ออกมาเนี่ยจะมีทั้งวิดีโอแบบแนวตั้งและก็แนวนอนนะครับ ในตัวในส่วนของเวลาเราถ่ายออกมาแล้วนะ โอเคนะครับ ก็สเปคจริงๆแล้วก็ประมาณนี้แหละครับคำคร่าวๆนะครับว่าเวลาเราจะใช้งานจริงๆก็จะ เป็นยังไงบ้างนะครับ โอเคนะฮะ ส่วนสายคล้องคอนี่เขาจะเป็นสายคล้องคอ magnet แบบนี้นะครับ เราก็คล้องเข้าไป เอาไว้ในเสื้อก็ได้นะครับ มันเป็นแบบนี้เอาไว้ในเสื้อ ไว้ในเสื้อเสร็จแล้วเนี่ย ส่วนตัวกล้องก็จะติดแบบนี้นะครับ ติดถ่ายแบบนี้เลยนะครับ นะฮะ เป็นแนวตั้งแนวนอนก็ได้นะ ครับ ติดแบบนี้เลย รับรองไม่หลุดครับ ไม่หลุดเลยแน่นมาก แข็งแรงมากนะครับ ยึดแบบแน่นมาก สำหรับติดที่หมวกแก๊ปอะไรก็ได้นะครับเขาจะมีอุปกรณ์ในการติดมาให้เรานะครับ อ่าฮะ คราวนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงว่าถ้าเรามีกล้องแบบนี้เนี่ยเราจะถ่ายในเวลาไหนบ้าง ในกรณีอย่างผมนะผมจะมีกล้องใหญ่นะครับ เวลาผมจะใช้งานเนี่ยผมก็จะใช้ในกรณีที่ว่าหนึ่งคือในพื้นที่ที่มันเป็นแคบๆเราอยากได้มุมอะไรที่มันแปลกๆอย่างในตู้เย็นพื้นที่ในอย่างคอมพิวเตอร์เนี่ยเราก็จะสามารถที่จะเอาไปวางไว้ในเคสในพื้นที่เล็กๆในเคสก็ได้นะครับ หรือว่าในเอ่อ เขาเรียกว่าตู้ปลาหรือว่าใน เอ่ออ่างสระน้ำนะครับที่สำคัญคือเขาสามารถลงน้ำได้ห้าเมตรนะครับสามารถที่จะเอาไปแช่ลุยน้ำหรือว่าไปลงสระหรือว่าไปลงทะเลเนี่ยนะครับห้าเมตรนะครับน้ำลึกนะห้าเมตรนะครับก็ถือถามว่าน้อยกว่า ดี เจ ไอ น้อยกว่า GoPro ไม่น้อยใช่นะครับน้อยกว่าแน่นอนแต่ว่า เรานี่มันมัน มันมีจุดพิเศษคือไอ้ตรงที่ว่าเราแยกออกมาเป็นชิ้นเล็กเนี่ยเราไปวางไว้ตรงไหนก็ได้ที่เราต้องการจะถ่ายนะครับแล้วมันมีจุดที่เราจะสะดวกตรงนี้นะครับเราจะได้ประโยชน์จากตรงนี้นะครับ อย่างเอาไปถ่ายใน พื้นที่อย่างสมมติว่าผมถ่ายใต้ท้องรถวิ่งไปเนี่ย ผมก็จะได้มุมแปลกๆนะครับผมแทนผมเอากล้องใหญ่ไปตั้งอ่ะมันก็มันก็ไม่ได้ละนะครับเพราะว่ารถมันวิ่งมัน มันอันตรายแน่ๆเพราะฉะนั้นก็ใช้โกตัวตัวนี้แหละ Insta Go สามเนี่ยนะครับ Insta สามร้อยหกสิบ สามไปวางแล้วก็สามารถที่จะถ่ายได้มุมอะไรที่มันแปลกๆได้นะครับ มุมอะไรที่มันพิเศษนะครับแล้วก็ที่สำคัญที่เราจะใช้เนี่ยบางทีในบางกรณีที่เราขับรถอยู่นะครับบางทีเราไม่อยากเอากล้องใหญ่ออกมา ถ่ายในรถเราก็ใช้ตัว Go สามเนี่ยแทนนะครับก็คือสามารถที่จะถ่ายแล้วก็มีความน้ำหนักเบาเอาแบบภาพอาจจะเป็นแค่ว่าเราอีกมุมหนึ่งอีกซีนหนึ่งเพื่อเป็นการ เอ่อเปิดคลิปหรือว่าเป็นการแนะนำนะครับนะครับแล้วก็ทำเป็น footage หรือว่าทำเป็น B-roll หรืออะไรเงี้ยครับส่วนใหญ่ก็จะถ่ายเป็น footage เอาไว้สำหรับในการประกอบในการทำคลิปมากกว่านะครับนั่นแหละคือจุดประสงค์ที่เราจะเอามาถ่ายนะฮะ ที่สำคัญเนี่ยก็คือว่าเรามันคล่องตัวแล้วก็สะดวกนะครับตรงนั้นเอามาเอามาเป็นตัวช่วยนะครับแล้วก็ที่สำคัญในกรณีที่ สมมติว่าเราครอบครัวเนี่ยเราไปอย่างผมผมใช้กล้องใหญ่แต่ว่าครอบครัวเนี่ยเราก็อยากให้เขาจะมี moment อีกแบบนึงมี moment อีกแบบนึง ก็ให้ใช้กล้องตัวนี้แทนนะครับก็ไปถ่าย ตามภาษาที่เขาอยากจะที่อยากจะทำได้นะครับอย่าง ไปเที่ยวคาเฟ่ไปเที่ยวสวนสนุกของเด็กอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็ใช้ตัวนี้ง่ายกว่ามันก็จะถือง่ายกว่านะครับ เราก็ต้องมาลองประกอบกันดูซิว่าถ้า ในกรณีที่เรา ถือแล้วเนี่ยมันจะเป็นยังไงครับ เนี่ยไม้นี้ไม้นะครับผมได้เป็นไม้อันเก่าที่ผมใช้สำหรับกล้องเอ่อตอนยุคที่ว่าใช้กล้อง เอ็ม ห้าสิบ Mark สอง ของ Canon นะครับมันจะใส่ไม้นี้ได้แล้วก็ถือได้ก็ดึงออกได้อย่างเงี้ยครับไม้เซลฟี่นะครับ อันนี้เป็นไม้ต่างหากไม่ได้เกี่ยวกับในกล้องนะเราเอามาใช้กับตัว อันนี้เรานะครับ นี่ครับนี่เป็นแบบนี้นะครับเราก็สามารถที่จะ ปรับ ปรับในนิ้วตรงนี้ได้เลยครับแบบนี้ได้เหมือนกันนะครับคือสามารถที่จะอยู่อย่างนี้ก็ได้นะครับ นะฮะหรือเราจะใส่ตัว Action Pod นะครับ ใส่เข้าไปใน Action Pod เสร็จแล้วเนี่ยเราก็สามารถที่จะ อย่างนี้ได้เหมือนกันนะครับนี่นะครับเป็นแบบนี้เลยนะครับ ก็แล้วก็อีกกรณีก็เอาอันนี้พับขึ้นมานะครับหน้าจอ แอล อี ดี เป็นเซลฟี่ได้นะครับ นะแล้วก็ เปิดเช็คเลยนะครับ นี่ครับ แล้วก็สามารถที่จะ อย่างนี้ได้เลยครับอย่างนี้ได้ นะครับก็ถือว่าง่ายแล้วก็สะดวกสบายนะครับบางทีเราถามว่าเราใช้มือถือได้ไหมแต่มือถือมันก็เป็นอีกอารมณ์หนึ่งนะครับถ้าคนไม่อยากจะ เพิ่มภาระในเรื่องของการที่จะมาใช้ Action Cam ในการถ่ายคลิปถ่ายวิดีโอนะครับเราก็ใช้มือถือได้แต่ว่า ถ้าเราสามารถที่จะซื้อแบบนี้ได้นะครับแล้วเราก็สามารถทำงานได้เต็มที่เลยนะครับมือถือก็ส่วนมือถือไป อ่ะเราก็ ใช้แบบนี้ได้นะครับ ผมว่ามันก็โอเคนะครับเราสามารถผลิตงานได้ทำงานได้นะครับ เรามาพูดถึง แล้วเราถ่ายเสร็จแล้วเนี่ย จริงๆแล้ว Insta สามหกศูนย์ เขามีแอปนะครับเขาจะมีแอป ก็จะมีแอปเวลาเราถ่ายเสร็จแล้วเนี่ยแอปในมือถือเนี่ย ผมลอง test แล้วนะครับเขาจะมีวิธีการ ตัดต่อนะครับ มีการตัดต่อได้ ในในในแอปเลยนะครับ นี่แอปจะเป็นลักษณะหน้าตา ก็จะประมาณนี้นะครับ สามารถสะดวกสำหรับคนที่ไม่มีคอมพิวเตอร์นะครับสามารถถ่ายเสร็จแล้วเราก็ sync เข้ากับแอปนะครับผ่านบลูทูธแล้วก็ Wi-Fi นะครับผ่านบลูทูธ Wi-Fi สามารถ sync เสร็จแล้วเราเอาวิดีโอที่เราถ่ายเนี่ยมานำการตัดต่อนะครับเพราะว่าแอปในมือถือเนี่ยเท่าที่ดูแล้วเนี่ยก็จะมีฟังก์ชันในการตัดต่อได้ถือว่าโอเคนะครับมี สิ่งที่เราเล่นกับพวกสติกเกอร์พวกทำฟอนต์ข้อความต่างๆได้แบบดีเลยแหละครับเพราะว่า ผมว่านั่งลองเล่นสักพักหนึ่งนะครับแต่ว่าในคอมเนี่ยแอปตัวนี้จะใช้ในคอมมีเหมือนกันแต่ว่าไม่ work เท่าไหร่นะครับเพราะในคอมเราใช้โปรแกรมอื่นตัดต่อนะครับ นะฮะ ในมือถือนะครับจะมี Insta สามหกศูนย์ นะครับสำหรับแอปที่เราโหลดมาเพื่อทำการ support และก็ตัดต่อได้นะครับ ก็ง่ายและสะดวกครับเวลาใครที่ซื้อแค่ตัวนี้มาพร้อมกับมีมือถือนะครับเอามือถือเอาไว้ใช้อีกแบบหนึ่ง ส่วนกล้อง Action Cam ตัวนี้ก็เอาไว้สำหรับถ่ายงานนะครับ ส่วนระบบเสียงนะครับก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีเพราะว่าไมค์เนี่ยเขาจะมีปรับระดับเขาเรียกว่าลดเสียงรบกวนนะครับเสียงรอบด้านนะครับกับเสียงแบบโดยตรงเวลาเราพูดโดยตรงได้นะครับ กล้องเนี่ยโดยระดับเสียงถือว่าใช้ได้ดีเลยนะครับแทบจะไม่ต้องใช้ไมค์เสริมเลยในกรณีที่เราไปถ่าย vlog นะครับแบบนี้นะ นะฮะส่วนไมค์เนี่ยเสียงเนี่ยโอเคเลยใช้ได้เลยนะครับ จะมีอะไรเพิ่มเติมอีกกรณีนี้นะครับ ไม่มีละนะครับประมาณนี้นะฮะเรื่องของแอปการใช้งานอะไรต่างๆนะครับโอเคนะครับสุดท้ายนี้ก็ นะครับฝากไว้แล้วกันว่าใครที่อยากจะได้ Action Cam เอาไว้สำหรับถ่ายงาน นะครับ สองจุดเจ็ด เค เนี่ยไม่ต้องไม่ต้องถึง โฟร์ เค นะครับผมว่าใช้ถ่ายงานได้สบายนะครับบางคนบอกว่าทำไมไม่ใช้ไม่ซื้อตัวที่มันเป็น โฟร์ เค เลยจริงๆแล้วผมมีกล้องใหญ่ที่เป็น โฟร์ เค แล้วแต่ผมก็ไม่ได้ใช้ โฟร์ เค เนื่องจากว่า โฟร์ เค เนี่ยมันถ่ายเป็น footage ได้แต่ Memory ที่เราจะใช้ในการเก็บ โฟร์ เค เนี่ยมันต้องมีความจุเยอะจริงๆมันถึงจะโอเคเพราะฉะนั้นถ่าย โฟร์ เค มากๆก็เอามาตัดต่อ ไม่เกิดความคล่องตัวเท่าไหร่เพราะว่ามันจะช้ามากยกเว้นกรณีที่เราเอาถ่ายแบบ สองจุดเจ็ด เค หรือแบบเป็น Full เอช ดี แล้วเอามาตัดต่อแล้ว render ออกเป็น โฟร์ เค อันนี้ครับเราค่อยเอาไปอัพโหลดนะครับอย่างเงี้ยก็ได้นะครับเราก็ไม่จำเป็นถึงขนาดนั้นเพราะฉะนั้นกล้อง สองจุดเจ็ด เค ผมว่าโอเคแล้วผมก็รับได้ผมไม่ได้ซีเรียสมามากมายนักนะครับส่วนตัวนี้เรื่องของราคานะครับก็ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ แล้วก็ผมได้โปรโมชั่นล่อใจมาจากไอตัว เจ็ดจุดเจ็ด นะครับในวันที่เจ็ด ของเดือนเจ็ดนะครับได้โปรโมชั่นมาซึ่งมันก็ล่อใจมากนะครับผมได้ส่วนลดค่อนข้างเยอะนะผมก็เลยตัดสินใจซื้อโดยลำพังอาจจะยากในการที่จะจัดตัดสินใจซื้อนะเพราะว่าได้ส่วนลดมา สองพัน นะครับ สองพัน หักส่วนเอ่อค่าส่งไปแล้วก็เหลือประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อย มั้งค่านะครับ ก็นี่แหละเราได้โปรมาก็เหลืออยู่ หนึ่งหมื่นสามพันยี่สิบห้า บาทนะครับ นี่ก็ถือได้โปรมาแบบโอเคมากนะครับ เนี่ยใครจะซื้อก็รอดูโปรก็ได้นะครับว่าเราจะซื้อช่วงที่โปรหรือว่าต้องการจะซื้อในราคาที่เต็มเลยนะครับสำหรับ หกสิบสี่ จิกนะครับ ถ้าเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จิกก็ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย ห้าพันเก้าร้อย ถ้าจำไม่ผิดนะ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย ประมาณนี้ ก็แล้วแต่ว่าใครจะเพิ่มเงินในการซื้อ ให้มีความ อะไร memory เพิ่มมากขึ้นหรือเปล่านะครับส่วนเราเรากะว่าเราใช้แค่นี้นะครับเพราะว่าเราต้องการเอาไว้ถ่าย footage แล้วก็ถ่ายที่จำเป็นเท่านั้นเองนะครับเพราะว่าเราก็ใช้ กล้องใหญ่ถ่ายละเราตัวหลักๆนะครับนะฮะ โอเคครับผมทั้งหมดนี้ก็จะเป็นรายละเอียดของ Insta สามร้อยหกสิบ Go สาม นะครับนะฮะ แล้วก็ หลังจาก คลิปเนี่ยท้ายคลิปผมจะมี การถ่ายที่ผมอยากจะถ่ายแต่ละมุมแต่ละมุมนะครับก็ลองทดลองถ่ายดูว่าแล้วเอามาต่อต่อเกาะกันเป็นยังไงบ้างนะครับก็คอยดูชมนะครับหลังท้ายคลิปนะครับ นะฮะสุดท้ายนี้ก็นะครับ ฝากคนที่เข้ามาใหม่กด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับ กล้องตัวนี้ก็เป็นอุปกรณ์ ไอ ที ชนิดหนึ่งนะครับก็สามารถที่จะ สอบถามแล้วก็ปรึกษาปัญหาการใช้งานหรือ สอบถามส่วนสนใจตัวอื่น อยากจะซื้อตัวอื่นก็สอบถามปรึกษาได้นะครับ ก็ผมก็พอที่จะเล่นมาหลายๆตัว แล้วก็มีความรู้ในเรื่องของการใช้กล้องอยู่พอสมควรนะครับนะครับ ไม่ได้ว่าเราจะรู้เรื่องของคอมพิวเตอร์อย่างเดียว แต่ว่าเราก็มีในเรื่องของอุปกรณ์ ไอ ที ทุกชนิดที่เราต้องรู้นะครับนะฮะมันก็เป็นสิ่งที่จำเป็นสำหรับชีวิตนะครับ โอเคครับผม อย่าลืมนะครับ ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับ สอบถามปัญหาคอมเมนต์ต่างๆ ไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาตอบให้นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวก็ไปชมคลิปแล้วก็ลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ